พี่เห็นกับมือนะว่ามันอยู่ในเตาอ่ะเพราะพี่เอาไปอบกับมือแล้วพี่ก็ดูออเดอร์เนี้ยกับมืออ่ะ
เหยียบมันอยู่ไหนอะ
ทางเหยียบอยู่ไหนวะ
ไม่เหยียบอยู่ไหนวะ
ในเมฆเหรอ ในเมฆเหรอ
พี่เข้าไปแล้วไม่มี
นู่นซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายอันเหยียบแดง
อ่ะ
อัน
แล้ว
เออว่ะต้องเหยียบ
เหยียบแดงนะ
สีม่วง
แดงว่ะ
อ่ะสีแดงเหรอ
หา อาจจะอยู่ที่ไกล
พี่ว่าอยู่ในเนี้ยอยู่ในลุงอ่ะ ลองมาดูในลุงดิ
ในเมฆอะในเมฆอะ
เออเนี่ย
ๆอืม
ได้ไงได้ไงใช่ไหมได้ไงได้ไงขวา
นี่ไง
เออนั่นนั่นนั่น
อ๋อ ขึ้นไงขึ้นไงขึ้นไง
ต้องไปอีกฝั่งนึงไปไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ใช่
ไอ้นี่มันร้าย
อัจฉริยะ
มีคนมักง่ายอยู่ดีเลย
โอ้โหดูถ้าเรามาทางนี้เราต้องอ้อมไกลขนาดนี้อะดูดิ
ไอ้นี่มันร้าย
เราก็เลยพุ่งลัดเอาดีกว่า อุ๊ยโอ้โหเห็นอันนี้ไหม มิ่ง
อย่าบอกนะเสิร์ฟอวกาศอ่ะ
มะนาว
โอ้วิ่งแบบนี้อีกแล้ว
มะนาว
ไม่อยากเล่นเลยอะ
ไอ้เฮียด่านนี้มึนหัว
เนี่ย
ไม่อยากเล่นแล้วไปตรงกลาง
ติดไอเบน
ฮะ
อือหือ
โอ้ shit
เราเกิดตรงนี้
เฮ้ย
เราต้องทำอะไรวะ
มองอะไรอยู่เหรอ
เมนูเดิม
เราต้องเอาไข่นมช็อกโกแลตเอือไปเอาไข่ช็อกโกแลตมาก่อนไข่กับช็อกโกแลตเอาไข่มา
ไข่ยน
ได้ไหม
ไข่ยนได้ปะไม่แตกไข่แข็งใช่ปะ
โยนมา สวยสวยสวย
ไข่ อะไรเฮ้ย โอ้ย
อุ้ยชิต
ไม่หล่น
ไข่เอาไข่ช็อกโกแลต
ไอ้เฮียเอ้ย
ไข่ไม่มีแป้ง
หายหมู่เลยโอเคโอเค
ใส่แป้ง
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว ช็อกโกแลตทอดไม่ใช่ช็อกโกแลตทอด
เอาไข่แป้งก่อน
แป้ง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 โยนมาโยน
ไอ้
แป้งสองอัน แป้งสามอัน
เอ้ยไม่น่าถึงว่ายืนถึงละ
เอางี้ไหมเรานัดกันไหมว่าใครจะไปหยิบอะไรอ่ะเราไปใส่ที่เลย
เออ เราไปประจำที่กันดีกว่า
ผมมีทอดด้วยเหรอ มีทอดด้วยเหรอ
ทอดตรงไหนอ่ะนี่ไงทอดอยู่ตรงนี้เอง
โอ้โหย
แต่
น่าจะเป็นเมนูทอดอะไรสักอย่างอะแครอททอดหรือเปล่าอะไรทอดวะเฮ้ย คนหนึ่งอาจจะต้องตายตลอดเลย
เดี๋ยวพี่ นี่เองเดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลางเองเออ
คนหนึ่งอาจต้องตายตลอด
เออว่ะ
อยู่ตรงกลางเอง ใครจะอยู่ข้างบนลิต้าไหม
เดี๋ยว
นนท์
ได้ได้ได้
ผมอยู่หน่วยเสิร์ฟตรงนู้น
อันนั้นผมทำอาหารก็ได้ ไปไปเอามา
ไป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 ย้ายย้ายย้าย
ย้ายย้าย
เอาแป้งก่อนลิศแป้งเอาอะไรก็ได้
แป้ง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 
ไข่
ไข่มาไข่มา
เฮ้ย
เอา
ลิศโยน
ไข่
แป้งอีกอันหนึ่งลิศ
ไปโยนไปโยนไปโยนไป
แป้งเอามาใหม่
ไม่ได้แป้งไม่ได้แป้ง
มันโยนแล้วมันเด้งอ่ะ
เอาเอฟเฟกต์ อ๋อจานอยู่นี่จานอยู่นี่ด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ก็โยนทีละคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพี่เรียกชื่อแล้วให้โยน
มันโยนแล้วมันเด้ง
เมื่อกี้มันรับไม่ทันเว้ยเอาใหม่เอาใหม่เอา
จานอยู่นี่ด้วย
นี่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 
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้เหี้ยมันต้องได้อยู่วะมันต้องได้ดิ
ไอ้เหี้ยแม่งแค่340แต้มเอง
เออมันต้องได้ดิ
เราแม่งทีมอัจฉริยะ
ได้ได้ได้ เตรียมเตรียมเตรียม
แป้งไข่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 
ไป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 แป้งแป้งมาก่อน
เฮ้ย
เอา
เอาไข่มาใหม่
แป้งไปก่อนแป้งไปแป้งไป
เอามาไข่มา
สวยพี่สวยเยอะมา
เอ้า
แป้ง
เอา
แป้งไข่ก่อนเลย
น็อก อ๋อ
เอาใหม่ไหม
อันดับแรก นะครับฝากด้วยนะครับ
เอาจานไปเสิร์ฟจานไปเสิร์ฟปึ๊บ
แป้งไข่แป้งไข่ช็อกโกแลต
อยาอยาไอ้นมอยาถอย โอ้
เอากลับมากิน
เดี๋ยวตู้อีกตู้หนึ่ง
อะ
แป้งไข่ช็อกโกแลตแป้งไข่
แครอทสับน้ำผึ้งเรียบร้อยชีสไอ้เค้กกาก
แป้งไข่แป้งไข่น้ำผึ้งเข้าโอเคต่อไปแป้งไข่แป้งไข่น้ำผึ้ง
ไอ้ต้องล้างจานด้วยนี่หว่า แป้งไข่
เอาไข่มาแล้วก็เดี๋ยวไปเอาน้ำผึ้งดีกว่า
แป้ง ไข่อุ้ยสวย
ทำไมไม่มีเวลาขึ้นอ่ะ
ใช่
ทำไมมันไม่มีเวลาเออ
มันต้องทอดไข่ก่อนเหรอ
ใช่ ไข่ก่อนแล้วกัน
อ๋อ
มันต้องทอดก่อน
ให้หมดดู ใส่ลักอ่ะมันจะมีกระทะกับตู้อบอ่ะ
ผมว่าแม่
ไม่ไม่
ไข่
งโยน
ทุกคนอยู่นิ่งๆเลยทุกคนอยู่นิ่งๆเลยแล้วจ้องออเดอร์จ้องออเดอร์ก่อน
โยน
อันนี้เป็นออเดอร์อบพี่อันแรก
ทำไม
เห็นไหม
ออเดอร์
ถ้าเป็นแพนเค้กอ่ะมันจะให้ลงกระทะ
นี่ปึ๊บแล้วกลับมา
แต่ถ้าเป็นไอ้ปั่นๆอ่ะมันจะให้ไปอบเลยเพราะมันเป็นเค้กมันไม่ใช่แพนเค้ก
ใช่ ใช่
เราต้องดูออเดอร์กันดีๆนะ
ใช่ โอเค
โอ้ตาย
พี่อันนี้ผมรู้แล้ว
ออเดอร์หนังหมาอีก
พี่เราต้องทำงานต่อ
นี่มันบอกคนอื่น
ผมบอกไปแล้วทุกคนไม่ฟัง
พี่ยังไม่ได้พูด
เอาผมไม่ได้พูดเหรอ
เออยังไม่ได้พูดใครได้ยินบ้างยกมือดิ
แพนเค้กแพนเค้กน้ำผึ้งอ่ะเหลือไข่น้ำผึ้งสวยพี่ โอเคน้ำผึ้ง น้ำผึ้งสองอันน้ำผึ้งแครอทน้ำผึ้งสองน้ำผึ้งแค สวยสวยสวยน้ำผึ้ง เอามาใส่เลยพี่
ใช่โอเค
น้ำผึ้งแครอท
กูละเครียดกับการที่แม่ง
เอ้ยน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้ง
หน่วยเสิร์ฟ
ตี
สวย
ส่วนใหญ่พี่จะตาย
ตายห่า
เออ
ไปเอาจานไปเอาจาน
อืม อ้าว
ไปเอาจาน
ไม่ใส่ข้าวเพิ่มอ่ะ
ไปเอาจานไปเอาจาน
เอาทำไม what the
อ้าว
จานจานจาน
fuck
โอ้อ้อมกด
เชฟครับ นี่คืออะไรครับเชฟ
ในจานเลยอ้อมปึ๊บโยนไข่ใส่นี่ไง มันรับถึงป่าวะลองดิลองมายืนฝึกแบบ
เชฟครับนี่คืออะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
กู กูไม่เล่นแล้ว
ถึง เฮ้ยลองนี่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 มายืนมุมนี้ลองนี่
กูไม่เล่นแล้ว
ไปหันมุม
แดดลูกเดี๋ยว
เชฟ
เฮ้ย ถึง
เชฟ
ถึงด้วยเอาใหม่เอาใหม่
ไม่เลย
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。愛車して回る感情線、誰事などは吐き捨てけた。まだ止めないでまだ止め。